คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าภาวนาทุกวันมิตกนรกเสกน้ำล้างหน้าทุกวันกันโรคภัยไข้เจ็บคุณใสทั้งมวลถ้าจะให้มีตบะเดชะให้ภาวนาทุกวันเกิดสง่าราศีเป็นที่เมตตาแก่คนทั้งหลาย ให้ภาวนาแล้วแผ่เมตตาให้คนทั้งปวงใครคิดร้ายก็ต้องมีอันเป็นไปถ้าปรารถนาสิ่งใดให้ภาวนาคาถานี้สิบแปดข้าจะเป็นไปได้ดังใจนึกถ้าจะให้เป็นมหาจังงังให้ภาวนาคาถานี้แปดข้าเป็นมหาจังงังแล ถ้าจะให้เป็นมหาละรวยให้ภาวนาคาถานี้ก้าวข้าวถ้าช้างม้าวัวควายที่ดุร้ายทั้งหลายให้เศษหญ้าเศษของให้มันกินกลับใจอ่อนรักเราแลถ้าพูดพรายมันเข้าอยู่คนเศกข้าวให้มันกินออกแลอยากมีเสียงที่ไพเราะให้เศษที่พึ่งทาปากอยากให้มีคนรักคนหลง คนเอ็นดูเสกแป้งผัดหน้าใช้ได้หลายอยา่างแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้เองเถอดประเสริฐนักแหลงคาถาว่าดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะตูอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะตูอะระหะตูสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พควโตอารหะโตสัมสมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศเสีอีกอิเศเสพุทธนาเมอีกอิเมนาพุทธตังโสอีกอิโสตังพุทธปิติอีกอิติปิโสวิเศเสอีกอิเศเสพุทธนาเมอีกอิเมนาพุทธตังโสอีก อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิ อิติปิโสวิเศเสีอีกอิเศเสพุทธนาเมอีกอิเมนาพุทธตังโสอีกอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสีอีกอิเศเสพุทธนาเมอีกอิเมนาพุทธตังโสอีกอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอีก อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิ อิติปิโสวิเศเสีอีกอิเศเสพุทธนาเมอีกอิเมนาพุทธตังโสอีกอิโสตังพุทธปิติอีกอิติปิโสวิเศเสีอีกอิเศเสพุทธนาเมอีกอิเมนาพุทธตังโสอีกอิโสตังพุทธปิติอีกอิติปิโสวิเศเสอีก อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ